ปูทะเลย์มหาวิชชาลัย โรงเรียนที่มุ่งเน้นการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ตามโครงการหลักสูตรการเรียนการสอนที่บูรณาการองค์ความรู้ ผ่านการลงมือทำและเน้นเรื่องวิชาชีวิต ควบคู่ความรู้และคุณธรรมค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นโรงเรียนประจำแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางการเปิดค่ายอบรมให้กับผู้ที่สนใจด้วย นี่แหละค่ะ แนวคิดของผู้ที่ได้ชื่อว่าทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ ผู้พร้อมที่จะมอบทุกวิชาความรู้ ประสบการณ์ที่มีอยู่ให้ผู้อื่น อย่างนี้ก็พลเมืองไทยค่ะ ติดตามกับคุณ Yanee Waikru ค่ะ
หลังปฏิบัติภารกิจในช่วงเช้าแล้ว เด็กนักเรียนทุกช่วงชั้นเรียน ตั้งแต่ประถมถึงระดับปริญญาตรี จะเข้าเรียนรู้ตามตารางเรียนของตนเอง ในพื้นที่โรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัย ตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี ซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หรือสพป.ชลบุรีเขตหนึ่ง เด็กนักเรียนที่นี่จะพักอาศัยอยู่เป็นโรงเรียนประจำ โดยผู้ปกครองจะมาเยี่ยมลูกหลานเดือนละหนึ่งครั้ง ทางโรงเรียนจะเป็นผู้นัดหมาย ส่วนครูจุฑากรปิงคลาสาย หรือครูจุใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัย ทำหน้าที่ควบคู่กับการเป็นครูสอนหนังสือ หรือหลายคนเรียกกันว่า ครูอาสาวิชาชีวิต ครูจุใจมาสอนวิชาชีวิตที่นี่มามากกว่า สาม ปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบริษัทมาร่วม สิบ ปี แต่สุดท้ายก็เลือกงานที่เป็นความฝันของตัวเอง
เราสอนกันตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งเข้านอน คือสอนสิ่งที่ที่นี่เราสอนเราสอนวิชาชีวิต หรือวิถีกสิกรรมธรรมชาติ เราสอนเรื่องนั้น แต่ถามว่าการเรียนเป็นคาบมีไหมมีนะครับ การเรียนเป็นคาบเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกกลุ่มพวกวิชาการหรือกลุ่มกิจกรรม เราจะมาตกลงร่วมกันว่าเราจะใช้ตารางแบบไหน และเขาจะมีสิทธิ์กำหนด เราจะใช้ประชาธิปไตย เราจะถกกันด้วยเหตุผลก่อน ถ้าเหตุผลมีข้างมากข้างน้อยไม่ตกลง ก็ใช้วิธีประชาธิปไตยในการร่วมกันตัดสินใจ นี่คือการศึกษาแบบมีส่วนร่วมนะ ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วม คุณครูก็มีส่วนร่วม พระก็มีส่วนร่วมนะครับ ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการคิดตัดสินใจลงมือทำประเมินผล
โตขึ้นอยากเป็นเชฟครับ ก็ที่นี่เขาก็สอนเกษตรที่ตรงแบบว่า ผมอยากมีร้านอาหารแค่ร้านเดียว แล้วก็ใช้ผักที่ปลูกเองปลอดสารพิษนะครับ ไปทำเป็นส่วนผสมในร้านครับ ก็ อย่างเช่นการลงแปลงที่นี่ครับ ผมก็ได้เอาไปประยุกต์กลับไปทำที่บ้านพ่อก็ได้เตรียมแปลงให้ผมประมาณหกแปลงครับ พ่อก็ได้ บอกว่าให้เราเลือกว่าจะปลูกอะไรแต่ละแปลงครับ ก็แบ่งครึ่ง ครับอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ได้กลับไปเคลียร์ที่บ้านนะครับ หน้าบ้าน ก็ ก็ได้ไปกวาดไปเก็บหญ้าไปหมักปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็กนักเรียนที่นี่จะฝึกทำการทำกสิกรรมธรรมชาติ ทั้งการเลี้ยงไก่ที่ต้องคอยดูแลให้น้ำและอาหารทุกวัน โดยเด็กๆจะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันเอง รวมถึงแปลงผักที่เด็กๆเรียกกันว่าแปลงผักปัญญาอ่อน หรือผักที่ต้องคอยปลูกตามอายุรอบของผัก เช่น ผักบุ้ง กวางตุ้ง ฟักทอง ถั่ว ผักกาด และผักอีกอย่างที่เรียกว่าผักปัญญาแข็ง ที่ปลูกเพียงครั้งเดียวก็ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีเช่น มะละกอ มะม่วง หรือผักผลไม้ยืนต้น ครูจุใจยืนยันด้วยว่าทุกวิชาที่เด็กได้รับการถ่ายทอดเรียนรู้จากโรงเรียน เด็กๆจะสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตจริงได้
กสิกรรมธรรมชาติก็หมายถึงว่าการที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาอยู่กันตามรูปแบบของเขานั่นแหละ ไม่ได้ไปดัดปรุงไม่ได้ไปดัดแปลงตกแต่งหรือเช่นปลูกผักก็ปลูกเป็นแปลงๆอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ใช่ธรรมชาติละเป็นมนุษย์แต่ถ้าธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในป่าเนี่ยก็จะเห็น ธรรมชาติเขาอยู่กันแบบนั้นน่ะไม่ได้อยู่แบบที่เราอยากให้อยู่ นะครับนี่ก็คือวิถีอย่างหนึ่งของกสิกรรมธรรมชาติส่วนการพึ่งตนเองก็หมายถึง เศรษฐกิจพอเพียงหรือความสันโดษก็คือความพอประมาณพอดีมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันส่วนเครื่องมือหรือองค์ประกอบที่ใช้ก็คือ เนี่ยความรู้คู่คุณธรรมแต่จริงๆของเราถ้าฟังเนี่ยก็หมายถึงเราเอาคุณธรรมนำความรู้เด็กที่นี่ฟรีทุกอย่างนะครับฟรีทุกอย่างหมายถึงว่าเราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะที่นี่เราใช้บุญเราใช้ทานเราใช้บุญ นะครับทุกอย่างแม้แต่เด็กหนึ่งเหมือนกันนะอยากได้สมุดอยากได้ปากกาเอาความดีมาแลก
คุณครูเขาจะมีตารางให้เก็บค่ะ มีเชื่อฟังพระและครู สมาทานศีล ทำบุญกิริยาวัตถุสิบอะไรเงี้ยค่ะ ครูเขาก็จะให้คะแนนแต่ละช่องไป สมมติเรามีสติทั้งวันได้สองคะแนนเต็มอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเก็บไปทุกวันทุกวัน เก็บไว้ ส่วนมากหนูก็จะเก็บไปแลกของมากกว่า พวกสมุดดินสออะไรพวกเนี้ยค่ะ มาเรียนที่นี่ก็หนูได้เยอะมากเลยค่ะ มี ทั้งเรื่องหลักๆก็มีการพึ่งตนเอง มีเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่เรียนๆกันไป อยู่ที่นี่การพึ่งตัวเองเนี่ยเขาก็จะแบบ ให้ซักผ้าเอง ทำกับข้าวกันเองอะไรเงี้ยค่ะ ดูแลตัวเอง แม้ว่าจะแบบเด็กเล็กที่สุดที่นี่คือป สี่น้องเขาก็ซักผ้าเองค่ะ
ปูทะเลย์มหาวิชชาลัย โครงสร้างการเรียนการสอนที่นี่ บูรณาการองค์ความรู้ ผ่านการลงมือทำงานจริง ที่เน้นการสอนวิชาชีวิต ควบคู่ความรู้และคุณธรรม นอกจากเป็นโรงเรียนประจำแล้วที่นี่ยังมีค่ายวิชาชีวิต ให้กับประชาชนที่สนใจและเด็กที่จะมาศึกษาต่อที่นี่ ซึ่งอย่างน้อยพวกเขาต้องเข้าอบรมค่ายนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งค่ะ นางโชติกาจันมณี ผู้เข้าอบรมเรียนรู้หลักสูตรการพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมทำกิจกรรมของค่ายอบรม ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ ตั้งแต่เดินเก็บขยะจากจุดต่างๆ บริเวณโดยรอบโรงเรียน พร้อมกับคัดแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิล รวมถึงการเรียนรู้วิถีกสิกรรมธรรมชาติ แต่ไม่เพียงลำพังเท่านั้น นางโชติกายังได้พาลูกชายทั้งสองคนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย เพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะส่งเข้าเรียนที่โรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัยในเทอมการศึกษาต่อไป โดยผู้เป็นแม่คาดหวังที่จะให้ลูกได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยวิถีกสิกรรมธรรมชาติ ไปพร้อมๆกับการปลูกฝังคุณธรรมคำสอนจากครูอาสาวิชาชีวิตไปด้วย
เป็นโรงเรียนที่เราตามหาอยู่อะค่ะสำหรับที่ จะมอบลูกทั้งสองคนให้กับแบบ ให้เขาได้เติบโตมาในวิถีที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็ เติบโตมาพร้อมกับการปลูกฝังคุณธรรมอะค่ะเพราะว่าการเติบโตแบบนี้มันจะได้ไปช่วยประเทศชาติของเราในอนาคตได้อะค่ะ
ขณะเดียวกันผู้ก่อตั้งโรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัย เปิดเผยถึงความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้น เพื่อสนองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องพระมหาชนก
ท่านได้พระราชทานแนวคิดเอาไว้ในหนังสือพระมหาชนก ว่าเหตุการณ์วันนี้แสดงความจำเป็น ต้องตั้งศูนย์ฝึกอบรมให้เบ็ดเสร็จให้ชื่อว่าปูทะเลย์มหาวิชชาลัย แล้วก็เขียนหนังสือไว้นานแล้วไม่มีใครทำ ราชการก็ไม่ทำไม่มีใครทำเราก็คิดว่ามันต้องทำแล้วล่ะ ก็ทำศูนย์ฝึกอย่างเงี้ยกระจายไปทั่วประเทศแปดสิบกว่าแห่ง ใครต้องการจะเรียนรู้ศึกษาเรื่องอะไรก็ควรจะมีสิทธิ์ได้มาเรียนรัฐก็ควรจะบริการอันนี้ให้ หมายความว่า รัฐก็เป็นคนสนับสนุนงบประมาณ นั้นหน้าที่ใหม่ของการปฏิรูปการศึกษาคือรัฐเปลี่ยนบทบาทจากผู้จัดเองไปเป็นผู้สนับสนุน ส่วนหน้าที่และอำนาจในการจัดการศึกษาเป็นของประชาชนทิศทางใหม่ในการจัดการศึกษาเราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือหน้าที่ของประชาชนที่จะลุกขึ้นมาจัดการศึกษากันเองครอบครัวมาจัดการศึกษาบุคคลมาจัดการศึกษาชุมชนมาจัดการศึกษาเอกชนมาช่วยกันรัฐก็ต้องช่วยด้วยรัฐก็ต้องจัดด้วยคือทุกคนต้องมาช่วยกันจัดนี่คือทิศทางใหม่ โรงเรียนเราก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะของการที่ลุกขึ้นมาช่วยกันจัดการศึกษาแต่นี้เป็นการศึกษาตามแบบที่พระเจ้าอยู่หัวสอน
เยุทธศาสตร์การบริหารภายใต้ภาวะวิกฤต คือหนึ่งในการอบรมให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมค่าย ให้เข้าใจถึงหลักการและวิธีการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีปัญหาสัตว์ล้มป่วยกระทันหัน น้ำท่วม น้ำแล้ง สังคมขัดแย้ง ปัญหาการเมือง โดยมีปัจจัยเรื่องเวลาที่เร่งด่วน ที่ต้องรีบสะสางปัญหาให้ทันการเพื่อนำไปเป็นแนวทางการบริหารจัดการในชุมชนตัวเอง